สวัสดีครับ วันนี้พามาร้านคุณแดงก๋วยจั๊บญวนนะครับ ถนนพระอาทิตย์ครับ วันนี้พาเพื่อนมาทานนะครับเขาไม่ค่อยได้มากัน วันนี้เราก็จัดไปนะครับก๋วยจั๊บญวนแล้วก็ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ตรงนี้อยู่ถนนพระอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เวลาสักประมาณทุ่มหนึ่งใช่ไหมน่าจะทุ่มหนึ่งครับ ใช่ไหม ไม่รู้ 2 ทุ่มแล้วครับ อันนี้คือถนนพระอาทิตย์นะครับ มาจากฝั่งมธรรมศาสตร์ครับ ก็มุ่งตรงไปสามเสนนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ วันนี้พาเพื่อนมา ถิ่นที่ผมอยู่นะครับ ก็โอเคใช้ได้ ตามรอยซีรีส์เกาหลีเรื่องอะไรนะครับ
แลนคิงเดอะแลนคิงเดอะแลน
King the Land โอเค นะครับ แล้วเราจะกลับตรงรามบุตรีแล้วก็ไปเลี้ยวข้าวสารแล้วก็ให้เพื่อนเดิน อ๋อไป โอเค เดินไปก่อนได้เลยครับ อ๋อ อ่ะเดินเลยครับ
ทุกอย่างเข้ากล้อง
มาตามรอยเกาหลีมาตามรอยเกาหลีถ่ายคลิปอยู่ครับ
สุดยอด
โอเคครับเชิญครับ ผมกำลังหัดทำช่อง YouTube อยู่ครับ ก็อาจจะดีหรือไม่ดีก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ไป
กับทางเส้นทางเดิมเพื่อนอ๋อ
เดินไปไม่เคยไป
คราวนี้เดินเลาะไปทางข้าวสารนะ
ได้ เลี้ยวขวาไหม
เลี้ยวขวาครับโอเค
ลูกค้าเพิ่งมาเต็มร้าน
แถวนี้นะครับต่างชาติเขาชอบมา สูทนะครับ อยากทราบไหมครับว่าสูทเมืองไทยเป็นสูทที่มีคุณภาพและก็ราคาถูกมาก นักท่องเที่ยวน่ะมาเที่ยวเมืองไทยเขาต้องได้สูทกลับบ้านไปด้วยนะครับ อันนี้คือตรงทางเชื่อม ที่เข้ามาจากถนนพระอาทิตย์นะครับแล้วก็จะออกตรงรามบุตรีครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารอินเดียครับ เพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็คือร้านอาหารเกาหลีนะครับ ร้านนี้ก็ ค่อนข้างที่จะดีมากอร่อยด้วยครับ นี่คือซอยรามบุตรีนะครับ ที่ทะลุระหว่าง วัดชนะสงครามนะครับโผล่ไปที่ถนนสน.ชนะสงครามแล้วไปถึงที่รามบุตรีที่คู่ขนานกับ ถนนข้าวสารนะครับ เห็นไหมครับผู้คนนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ เป็นช่วงเวลาดินเนอร์ของเขานะครับ หลังจากดินเนอร์เสร็จเขาก็จะเดินเลยไปที่ข้าวสารปาร์ตี้เล็กๆนะครับ มินิปาร์ตี้ครับ นี่คือเสน่ห์บางกอกนะครับ ของแท้ซึ่งชาวต่างชาติจะชื่นชอบมากเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมไปข้าวสารบ่อย ข้าวสารก็คือแค่ปากซอยครับ เพื่อนรู้ไหมครับว่า คนที่เขาขายของเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ได้มีสัญชาติไทยแล้วก็เป็นชาวเมียนมาซะส่วนใหญ่นะครับ คนไทยเราจะไม่ค่อยอยู่ในธุรกิจของบริการสักเท่าไหร่ในถนนข้าวสาร ผมก็ไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วในแผงต่างๆเนี่ย เป็นกรรมสิทธิ์ของใครกันแน่ เจ้าของกิจการแท้ๆนี่คือใครก็ไม่แน่ใจ นะครับ ว้าว อือฮึ ได้ยินไหมครับว่าเขาไม่ได้พูดภาษาไทยนะครับมันจะเป็นชาวเมียนมากันเสียส่วนใหญ่ อือฮึอือๆอือๆ ร้านนั่งชิลชิคๆ สำหรับคนที่ชอบดินเนอร์แบบเงียบๆหน่อยนะครับรามบุตรีนี้ก็จะดีกว่าข้าวสารนิดหนึ่งนะครับเพราะข้าวสารจะมีเสียงดังอึกทึก สำหรับวัยรุ่นนะครับส่วนคนที่มา backpacker ต่างๆเนี่ยมาที่ อันนี้ร้านนี้ผมก็ชอบนั่งครับ สวัสดีครับ ลูกดีผัดไทย อืม อืม
นี่เราเดินไปเที่ยวถนนข้าวสารกันพา
ใช่ครับ
นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนแอดพาไปเที่ยวเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่อันนี้เพื่อนสคริปต์นะ
อืมครับผม สคริปต์นี่คืออะไรครับเป็นบทละครหรือเปล่าครับ
สคริปต์ก็ธนาคารนครหลวงไทยจำกัดมหาชน
อ๋ออุ๊ยมันจะมีเคยมีธนาคารนี้ด้วยเหรอครับ นึก <laughs> แต่เป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับ
ในอดีตค่ะ
SCIB คือเป็นอักษรย่อของ ธนาคารนคร
TMB ก็มีนะคะ
อ๋อ TMB ก็มีใช่
ธนาคารศรีนคร
เพื่อนๆอาจจะไม่ทราบอย่างหนึ่งว่า background เนี่ยผมก็มีความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับผมทำงานครั้งแรกเนี่ยผมหนุ่มแบงค์นะครับ
ได้รถได้บ้านก็ธนาคารนครหลวงไทยค่ะ
ค่ะใช่ๆ Papaya Papaya โอเค good ก่อนที่จะมาไลฟ์สดนี่ครับก็เคยเป็นหนุ่มแบงค์มาก่อนนะครับ ตุ๊กครับ ถ้าจะไปข้าวสารเลี้ยวขวานะ แล้วค่อยออกทางโน้นก็ได้เออ ก็วันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวย่านที่ผมเดินตลอนประจำอะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะแนะนำตรงไหนบ้างนะครับ ตุกตุกไทยแลนด์
เดินถนนข้าวสาร
โอเค อันนี้เห็นไหมครับซอยรามบุตรี
เคยนำทางอยู่
อือฮะ
ไม่กลัวหลง
อ่ะ
เอาห้าม
โอเค
อาตุห้าม
ทีนี้เรากำลังเข้าถนน
อันนี้ ถามวันแล้วปัดชังกันแล้ว
<laughs> <laughs>
ชังกันแล้ว
โอเคครับ I'm sorry เนี่ย ร้านกาแฟไอ้ตรงนี้ก็ สตาร์บัคนี่แพงมากแต่ว่าด้วยความที่ว่ามีคนมานั่งประจำเหมือนกันนะ แต่ต่าง แต่เพื่อนที่เป็นต่างชาติเป็นอังกฤษเนี่ยเขาไม่กินกาแฟอเมริกันนะเขาว่าสตาร์บัคเนี่ยเขาไม่กินเลยแพง อืม อืมอืม ครับผม อันนี้วัดชนะสงครามนะครับฝั่งโน้นครับ ตรงนี้ก็สนชนะสงครามเป็น อ่าฮะ โอเค อ๋อนาเขาบอกว่ารู้ว่าแม่มาก๋วยเตี๋ยวยวนเลยใช่ไหมก๋วยจั๊บญวนเลยใช่ไหม นาก็ชอบเหรอ
มันเรียนหนังสือมันก็หาที่กินแถวๆนั้นหมดอะ
เออ นามีอะไรแนะนำที่ เราบ้างอ่ะว่ามีของกิน แต่เฉพาะฉันก็ตลอนอยู่นะกิ๊ก
แพ้จะรู้เยอะกว่านา
เออเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ฉันก็ไม่รู้จะไปไหนฉันก็แวะหาของกินกัน บางร้านก็ไม่เข้าไปก็ไม่ได้อย่างที่เห็นนั่นหรอก เนอะ มันก็เสี่ยงเสี่ยงเหมือนกัน อ๋อข้าวผัดปูตรงตะนาวก็อร่อยมากนะตอนเย็นน่ะ เออข้าวผัดปูอ่ะอร่อยมาก จานละ100แต่อร่อยให้ปูเยอะมากเนื้อปูอ่ะ
เออเบื่อแล้วข้าวผัดปูที่ไม่มีเนื้อปูอะเนาะ
เออมันเนื้อปูแบบฉ่ำๆเลยอ่ะเออ
จานละ100เนี่ยคุ้ม
คุ้มคุ้มเลยแหละ อันนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาถึงปากซอยถนนข้าวสารแล้วนะครับ ก็จะขออนุญาตยุติคลิปนะครับเพราะว่า จะ เล่าให้เพื่อนฟังว่ามีอะไรตรงไหนบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบการเล่าเรื่องเลาะไปเรื่อยเล่าเรื่องไปเรื่อยอย่างผมเนี่ยก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับรักเพื่อนทุกคนนะครับ